พาพี่น้องมาดูหัวมัน มัน มันประมาณหกเจ็ดเดือน โอ้มาหักข้าวโพดไม่ได้ตั้งใจมาไอ้นี่ดอกก็เลยแวะมาดูมันตั้งนี้พอหายสงสัย ไม่ได้เอาอะไรมาขุด ดีกว่าปีที่แล้วดอกปีที่แล้วตกลูกเออหาอะไรได้เก้าตัน อันนี้หัวคืออยู่ดอก ฝนก็มันห่างๆหน่อย พอเห็นหัวขาวๆมันแน่นแล้วดินมันดินมันนั่นน่ะหัวนั่นอยู่ มันก็มีอยู่ดอกแต่ว่ามันดินมันถึงแน่นอันนี้มันอะไรนะราเนี่ยเป็นขาวๆเป็นใยอะไรไม่รู้อ่ะเท่านี้แหละพี่น้องมันกลวยไปได้เหนียวมันแน่นถมไว้พื้นน้ำมูมาเห็น ต้นมัน